สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ FC นะครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังในสิ่งที่ตัวผมเองได้ระบายออกไปเนาะคือวันนี้อาจจะมีการระบายบ้างยาวๆเลยนะครับเพราะว่า แอดดิวเพิ่งไปเห็นป้าคนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่นะ ป้าคนนี้นะครับเขากล่าวประมาณว่า แพรวๆเนี่ย มีแฟนใหม่ก็เท่ากับอยู่กับพ่อใหม่พ่อใหม่ที่ลูกๆเรียกว่าป่าปิ๊ ซึ่งแพรวๆก็สอนให้ลูกเนี่ยเรียกน้องซันว่าป่าปิ๊นะครับเราต้องทำการแยกออกมาก่อนนะครับอันนี้ครอบครัวแพรวๆอยู่ฝั่งนี้ครอบครัวบิ๊กอยู่ฝั่งนี้นะครับแยกเป็น2ส่วนถูกไหมครับ แล้วแพรวๆเนี่ยก็ชวนป่าปิ๊หรือป่าปิ๊เนี่ยชวนแพรวๆก็คือน้องซันชวนแพรวๆไปล่าสุดเลยที่สวนน้ำดอลฟินพัทยานะครับไปดูโชว์ปลาโลมาสวยๆนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เขาทั้งสองคนหิวใจและสิ่งที่ป้าคนนี้สื่อก็หมายความว่าเขามีครอบครัวใหม่แล้วนี่ พ่อก็ส่วนพ่อไปเพราะว่าป่าปีเนี่ยก็คือพ่อของเขาแยกก็คือแยกเลิกกันแล้วจะมาอะไรอีกใช่ครับแต่แอดยูไม่เคยที่จะแบบ เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะแต่ขอพูดแบบตรงๆเลยละกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณป้าต้องเข้าใจใหม่นะเข้าใจว่าฝั่งบิ๊กฟินแลนด์เนี่ย เขายังมีความเป็นพ่อนะครับ ในจิตใต้สำนึกแล้วก็ ในเรื่องของ DNA นะ DNA ทางตามกฎหมายนะครับที่เขามีสิทธิ์ที่จะ รักลูกของเขา รับลูกมาอยู่ด้วยแล้วก็ เลือกที่จะ พูดในสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งทำผิดพลาดเขามีสิทธิ์ทุกประการนะครับ บิ๊กเนี่ยล่าสุดเขาก็โพสต์นะว่าทำอะไรก็ทำให้มันดีๆหน่อยประมาณว่า สงสารลูกบ้างเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แพรวๆเนี่ยกับน้องซันน่ะไลฟ์สดซึ่งการไลฟ์สดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สดจริงๆเพราะมันออกสู่สาธารณชนนะครับดังนั้นเนี่ยการที่น้องนาริตะซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับความไม่อยู่สุขคือตามวัยของเขาอะนะอาจจะมีดิ้นอาจจะมีพลิกไปพลิกมามันทำให้คนที่เข้าไปดูไลฟ์สดของแพรวๆเนี่ยไปเห็นของลับ แต่ไม่ใช่ของลับที่เป็นเนื้อนะเป็นกกน. แกก็ตลกดีเหมือนกันนะ บางครั้งก็มิดชิดหน่อยก็ดีเหมือนกันนะแพรวๆชิดๆหน่อยนะมิดชิดหน่อยปิดผ้าปิดอะไรไปมันก็จะอ่านโอเคนะ แต่ บิ๊กเขาไม่พอใจไงที่ว่าเฮ้ยนี่ลูกสาวนะนี่ผู้หญิงนะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเธอจะมาทำอย่างนี้มาออกไลฟ์สดไลฟ์คนอื่นมาเห็นกกน.อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับซึ่งมันก็จะมีการไฟท์กันระหว่างป้าคนที่ออกมาปกป้องแพรวพราวซันกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของบิ๊กหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งของบิ๊กเนี่ยเขาก็ พูดแล้วก็แยกแยะให้มันถูกต้องก็ถือว่าเขาพูดดีแล้วก็มีเหตุผลนะครับส่วนทางฝั่ง แพรวพราวซันเนี่ย คือเขาก็ใช้ชีวิตของเขาตามปกติแหละนะครับเรื่องของกฎหมายหรือจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แบ่งรับแบ่งสู้กันได้เนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ชายเนี่ยอย่างน้องซันเนี่ยเขาก็เต็มที่ได้แค่การดูแลเอาใจใส่แล้วก็ความเอ็นดูของน้องซันเนี่ยจะทำให้เด็กๆเนี่ย ติดน้องซันได้ในเรื่องของการที่พาเด็กไปทำกิจกรรมไปเล่นไปอะไรเพราะว่านี่คือปัจจุบันเขาอยู่กับใครปัจจุบันเขาเป็นแฟนกับน้องซันลูกอยู่กับใครลูกอยู่กับแม่ลูกมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะเจอพ่อมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วพ่อที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือพ่อซันนะครับซึ่งถ้าเกิดลูกโตขึ้นมาเนี่ยเด็กมันจะมีความผูกพันจนโตเป็นสาวจนโตเป็นหนุ่มมันก็ยังรักป่าปีเหมือนเดิมแต่ความเป็นพ่อแท้ๆเนี่ยถามว่า ลูกๆทุกคนรู้ไหมรู้และเข้าใจว่านี่คือพ่อแท้ๆซึ่งเด็กเนี่ยเขาจะให้ความรักกับพ่อแท้ๆแม่แท้ๆมากกว่าคนอื่นนะครับน้องซันก็แค่เดินเข้ามาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เพื่อเป็นการเข้ามาเติมเต็มในหัวใจของแพรวๆที่ขาดหาย แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ฮิวใจแล้วก็ทำให้หลายคนมองว่า เรื่องนี้เราไม่สามารถตัดสินได้โดยณตอนนี้นะครับแต่ก็ต้องรอไปถึงอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อลูกโตขึ้นเนี่ยคุณคอยดูแล้วกัน ลูกโตขึ้นทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดนะครับเปลี่ยนทุกอย่าง เราจะรักเขามากขึ้น เราจะเข้าใจเขามากขึ้นนะครับคนเป็นพ่ออย่างบิ๊กเนี่ยแอดดิวเข้าใจเลยเพราะว่าบิ๊กเขาก็ถือว่าเขาเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งที่มีการเสียสละ ที่จะให้ลูกแท้ๆของตัวเองเนี่ยไปอยู่ กับ คนที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆอย่างน้องซัน แต่พูดก็พูดเถอะ น้องซันเขาก็ดูแลดีนะเขาก็ มีความสุขกับ นาริตะกับโตเกียวบิ๊กก็ควรที่จะยินดีกับเขา ที่ลูกมีความสุขถูกไหมครับ แต่ส่วนของบิ๊กเนี่ยไอ้ดิวเห็นใจไหมเห็นใจ เห็นใจเพราะว่าหนึ่งเลยคือลูกๆการที่มาหาพ่อเนี่ยมันคือกำลังใจในการทำงานมันคือการสร้างพลังบวกที่ดีแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเมื่อลูกๆเข้ามาหาบิ๊กเนี่ยบิ๊กจะพาลูกไปทานข้าวบิ๊กจะมีกิจกรรมต่างๆให้ลูกลูกได้นั่ง รถ ดีๆกินข้าวหรูๆนะครับล่าสุดเหมือนที่เราเห็นกันอะที่ตึกใบหยกอะนะครับนะ ก็จะเห็น คุณเบียร์หรือเปล่าใช่ไหมฮะคุณเบียร์เอา gift voucher มาให้เยอะมากๆเลยนั่นคือเขาติดตามกันและกัน และที่สำคัญนะครับมันไม่มี ข้อไหนที่บอกว่าห้ามนู่นห้ามนี่ สุดท้ายมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกนะครับและน้องซันก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะว่าสิ่งที่น้องซันได้อยู่กับแพรวพราวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอลูกสูงมาก ฉะนั้น เขาไม่จำเป็นต้องหลบ ไม่จำเป็นต้องไปหลบซ่อนตามหลืบตามกล่องลังหรือตามอะไรที่มันแบบทำให้ลูกไม่เห็น เพราะน้องซันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ entertain แล้วก็พาลูกเล่น เล่นซ่อนหาบ้างเล่นนู่นนี่นั่นเด็กชอบครับเด็กประทับใจ แล้วก็ที่สำคัญคือน้องยังไม่โต นะน้องโตเกียวกับนาริตะยังไม่โตพอที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างแต่ถ้าเขาโตขึ้นมาแล้วพ่อบิ๊กก็ต้องใจเย็นๆนะน้องอาจจะรักพ่อบิ๊กมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าน้องอยู่กับแม่มากจนเกินไปนะครับอันนี้คือเราพูดกันแบบตรงๆและไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะแอดดิวก็เห็นแล้วว่าป้าคนนี้ออกโซเชียล ป้าก็พูดไม่ถูกนะบางครั้งเนี่ยป้าต้องเข้าใจนะว่า พ่อแท้ๆเขามีคนเดียวนะครับส่วนน้องซันเนี่ยคือเขาแค่เอ็นดูลูกๆของแพรวพราวเป็นคนอื่นนะถ้ามีลูกติดเป็นแม่ม่ายอ่ะ ถามดูสินะว่าเขาจะเอาหรือเปล่า บางคนเขาไม่สนใจเขาไม่เอานะเขาเอาแต่เมียนะครับ แต่น้องซันดีตรงที่ว่าน้องมีจิตใจเมตตามีจิตใจที่ดีซื้อขนมให้ ลูกของแพรวพราวกินนะครับแล้วก็ มีความรักความเมตตา ที่จะอยู่กับเด็กๆได้โดยที่คนอื่นบอกว่าเอ้ยน้องเคมีเข้ากับเด็กน้องน่ารักมากๆเลยน้องซันเป็นคนดีมากๆเลยเล่นกับเด็กอยู่เป็นนานๆมันจะเกิดการที่มีกระแสเข้ามาเรื่อยๆเนาะในเรื่องของการ มีมุมมองทางชีวิตของศิลปินนะครับทุกคนก็มีมุมมองแตกต่างกันไปนะก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงนะครับแต่สำหรับแอดขอสรุปเลยแล้วกันว่า ป้านะครับที่ออกมาเป็นละครตัวใหม่ในการไลฟ์สดหรือพูดอัดคลิปนะเข้ามาในเรื่องของกรณีของ น้องซันกับแพรวพราวเนี่ย แอดดิวมองว่าบางครั้งป้าก็พูดผิดจุดไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นการทำลายหัวใจพ่อแท้ๆของเขานะครับซึ่งเราก็ต้องบอกหรือพูดตรงๆณตรงนี้เลยว่า น้องซันสามารถดูแล ลูกทั้งสองของแพรวพราวได้แพรวพราวจะไปเที่ยวกับน้องซัน ลูกทั้งสองคน ติดสอยห้อยตามได้ไหมได้ นะครับไปด้วยกันได้เพราะเด็กมันจะได้มีจินตนาการมีการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยได้เห็นอะไรใหม่ๆเห็นปลาโลมาเห็นดอลฟินเห็นอะไรที่เป็นสวนสัตว์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยลูกจะชอบลูกแพรวพราวจะชอบและน้องซันก็เป็นฝ่าย entertain เป็นฝ่ายที่ดูแลเด็กๆด้วยนะครับถ้าแยกให้ออกถ้ามีสติจะเข้าใจแต่ย้อนกลับไปที่พ่อบิ๊กก่อนนะครับพ่อบิ๊กเป็นพ่อที่ดีคนหนึ่งเลยแล้วก็เขาก็แค่อยากให้ลูกมาหาเขาบ้างนะครับอยากให้ลูกเนี่ย ได้เข้ามาให้พ่อได้กอดได้หอมสักครั้งหนึ่งก็ดีนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยกำลังใจที่ดีที่สุดของบิ๊กฟินแลนด์ก็คือลูกทั้งสองคนคือความรักคือลูกที่เป็น DNA แท้ๆแล้วก็ ความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกสายใยอ่ะ มันจะส่งถึงกันเมื่อมองตากันนะครับ ขอให้น้องบิ๊กใจเย็นๆแล้วก็ให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปก่อน ให้ทุกอย่างมัน แบ่งสรรปันส่วนจัดระบบให้มันเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่าตัวของผมเองก็จะไม่หนีไปไหนหรอกเนาะก็จะ นั่งวิเคราะห์เรื่องราวของศิลปิน บ่อยๆนะ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับเข้ามามีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปอันนี้เราบอกได้เลยว่าเราก็ ห้ามความคิดใครไม่ได้นะครับที่จะเห็นแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่ละกันนะครับบางคนก็เป็นฝั่งทางบิ๊กเข้าข้างบิ๊กไปเลยบางคนก็เข้าข้างแพรวพราวไปเลยนะครับแต่สำหรับแอดดิวเนี่ยแอดดิวมองว่าทั้งแพรวพราวทั้งบิ๊กเนี่ยก็เป็นคนดีทั้งคู่และเขาก็ไม่ใช่แบบว่าแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนอะเวลาทะเลาะกันตีกันอะไรเงี้ยเขาไม่ใช่เขาไปเลยนะเขาไปเลยเขาจบเลยนะครับผู้ดีแล้วก็คนที่เจริญแล้วมีการศึกษานะครับเขาจะไม่ใช้ความรุนแรง และเขาจะเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ตัวของเขาเองตัวของบิ๊กนะจะเจ็บปวดขนาดไหน เพราะว่าเขาก็ยังมีความเป็นพ่อที่รักน้องโตเกียวกับนาริตะอย่างสุดหัวใจแอดดูสัมผัสได้เนาะส่วนในเรื่องของแฟนคลับก็คือส่วนของแฟนคลับแฟนคลับเนี่ยจะเป็นลักษณะคือค่อนข้างที่จะออกมาปกป้องออกมา เขาเรียกว่าอะไรออกมาปกป้องออกมา support ศิลปินนะครับมันก็เป็นธรรมดาที่ ศิลปินเขาไม่อยากที่จะมาพูดอะไรมากมายนะ มันก็เป็นเรื่องของแฟนคลับที่บางคนก็อยากที่จะมา พูด อยากที่จะมาให้ทุกคนเข้าใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อบิ๊กไม่ได้ร้ายกาจอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเขาก็แค่คิดถึงลูกแล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในเรื่องของการไลฟ์แล้วแม่เนี่ยคือเหมือนกับ บกพร่องในเรื่องของการดูว่าลูกเนี่ยนั่งตรงไหนตรงหน้ากล้องแล้วไม่เอาผ้ามาปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นดราม่าได้หมดนะครับแต่เราเนี่ยต้องการวิเคราะห์เพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัว มัน smooth ขึ้นมันดีขึ้น นะครับ และเราก็หวังว่าคุณป้าเนี่ยก็ ไม่ต้องทำคลิปอะไรแบบนี้ออกมาหรอกเนาะเพราะว่าการทำคลิปที่เกี่ยวกับการเหยียบย่ำหัวใจพ่อแท้ๆเนี่ยมันไม่สมควรทำ แต่ถ้าจะพูดเนี่ยพูดไปเลยว่าแพรวซันเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเขาพาลูกไปเที่ยวลูกของพ่อบิ๊กลูกของแพรวลาวเนี่ยน้องซันมีความเอ็นดูน้องซันมีความ entertain กับลูกทั้งสองคนของแพรวพราวส่วนพ่อบิ๊กเนี่ยเขาก็แค่ตักเตือนมาว่าจะเล่นกับลูกจะทำอะไรเขาเข้าใจบริบทไงว่าแพรวพราวอยู่กับซันมันก็ต้องมีลูกด้วยหรือถ้ามีลูกเนี่ยถ้ามีน้องซันเข้ามาเนี่ยมันก็คือคู่ชีวิตของเขาใน part ใหม่ๆของเขานะครับนะไม่ย้อนอดีตนะครับปัจจุบันก็คือปัจจุบันอดีตก็คืออดีตแต่อดีตตัดไม่ได้เลยนั่นก็คือความเป็นพ่อลูกถูกไหม ก็ไม่สมควรนะครับที่จะมาพูดอะไรแบบนี้เนาะมันดูกระแทกแดกดันความรู้สึกของคนเป็นพ่อแท้ๆอันนี้คือฝากถึงป้าแล้วกันนะครับนะก็เข้าใจว่า FC ใคร FC มันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าลองมานั่งคิดดีๆเนี่ยนะครับทุกคนมีศักดิ์ศรีหมดทุกคนมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมีความอยากจะถูกต้องในบางเรื่องในสิ่งที่ทำเพราะว่ามีความมั่นใจไงแต่ละคนมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำมั่นใจว่าเลี้ยงลูกได้มั่นใจว่าฉันมีความสุขกับคนใหม่โดยที่ไม่ต้องง้อคนเก่าแต่เขาก็ได้แบ่งกันแล้วนี่ว่า เอาลูกไปดูกันวันไหนเอาลูกกันไปอยู่กันวันที่เท่าไหร่หรือยังไงตรงเนี้ยแอดดิวจะไม่ยุ่งเพราะว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของพ่อและแม่เพราะพ่อแม่เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่างเพราะว่า คนที่เป็นพ่อแม่ก็คือคนที่เป็นศิลปินคนดังทั้งคู่นะครับนะบิ๊กก็ดังแพรวพราวก็ดังมีกระแสตลอดเข้ามาตลอดมีดราม่าตลอดเข้ามาทุกทิศทุกทางทุกเวลาไอ้เราก็วิเคราะห์ไปนะบางทีก็เจ็บคอเหมือนกันเพราะว่าเหนื่อยนะครับ <laughs> นะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นการระบายแล้วกันเนาะโอเคก็สุดท้ายท้ายสุดก็คือ ลูกๆก็ควรที่จะเจอพ่อบ้างแล้วก็ แพรวพราวเขาคงเข้าใจแล้วล่ะว่าการไลฟ์สดมันต้องระมัดระวังบ้างบางครั้งแต่ก็ยังติดตามแพรวพราวซันเหมือนเดิมก็เห็นความรักของเขาเห็นความน่ารักของเขาแล้วก็การที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตโดยไม่สนใจคอมเมนต์หรือทัวร์ต่างๆที่ลงมานะครับเพราะว่าเขาก็คือตัวเขาจิตใต้สำนึกของเขาทุกอย่างมีหมดเขาสามารถอยู่กับตัวเองได้กับครอบครัวกับลูกเขาได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมาฟังคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ นะเพราะคนเหล่านี้ก็คือไม่ได้มาอยู่กับครอบครัวของเขาไม่ได้มารับรู้ของเขาว่าเขาเจออะไรบ้างนะสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมากับน้องซันอยู่ดีๆ คุณไปด่าเขาไปว่าเขาเนี่ยเขาคงไม่ฟังคุณหรอกนะเพราะเขาเป็นคนที่มั่นใจในการใช้ชีวิตเมื่อเรามีพลังมี energy ในการใช้ชีวิตเนี่ยเราจะมั่นใจตัวเราและเราจะคิดเสมอว่าเราทำได้นะครับอ่ะเรื่องราวก็จบลงแค่นี้เนาะก็คือต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดนะครับถ้าถึงเวลาลูกไปอยู่กับพ่อบิ๊กอ่ะก็ไปถึงเวลาลูกอยู่กับแม่อ่ะก็ไปจะเจอน้องซันที่ไหนก็ต้องเจอคู่กับแพรวพราวน้องซันจะอยู่ด้วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าเขาก็เอ็นดูเด็กเขาก็เล่นกับเด็กอยู่แล้วใช่ไหมครับนะฉะนั้นทำความเข้าใจสมัยแล้วก็เคลียร์นะวันนี้นะเคลียร์นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยไปเจอกันในช่วงต่อไปแล้วกันนะวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนรู้สึกว่าจะเริ่มง่วงนอนแล้วนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ